โหยลำไยมากเวอร์พวกมีแฟนเนี่ยได้ยินแล้วฉันเหม็นกลิ่นพวกมีความรักว่ะ
เออใช่
แกตัวดีเลยมีแฟนก่อนเพื่อนในกลุ่มเลยนี่
โนจ้าฉันโสดแล้วจ้ะ
เออแกไปเลิกกับอีเวฟตอนไหนวะ
ก็ก่อนปีใหม่อ่ะฉันจับได้ว่ามันมีคนอื่น
วันนี้มีน้องมาแนะนำรู้จักนี่เซนเป็นน้องชายแท้ๆของพี่เอง แล้วบอลมีไหนฮัน
ฉันว่าไปหาครีมหลังห้องน้ำนะอ้าย
ครีมคือ เรายังลืมแกไม่ได้อะ เรายังรู้สึกกับแกเหมือนเดิม เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม
อ๋อ มันเป็นแบบนี้สินะ
ทรายฟังพี่ก่อนทราย คือพี่ไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังทรายเลยนะ
พี่ยังมีหน้ามาโกหกหนูอีกเหรอ ใจที่ให้ไปอ่ะ ถ้าไม่เอาหนูขอคืนนะ หนูกินข้าวไม่ได้กินหญ้า
ทราย
โชคดีนะพี่จัน เทอมหน้าหนูคงไม่ต่อที่นี่แล้วแหละ พี่อย่าทำให้พี่คิมเสียใจเหมือนที่ทำกับหนูนะ ลาก่อน
มึงจะกินอะไรปะ
เฮ้ยไม่หิวว่าเอาเลย
แล้วช็อปมึงไม่ถอดเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวจะถึงบ้านแล้วกลัวอะไรวะ
เอองั้นรอกูแป๊บนึงแล้วกัน
ช็อปสวยดีนะเราอะเข้าไปคุยข้างในกันหน่อยดิ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยช็อปสวยอะอยากได้อะ
กูไม่ให้
มองแต่เปรี้ยวตีนเหรอ
เฮ้ยมึงทำอะไรพี่กู
เฮ้ย
ไม่มีทรายอยู่มันก็น่าใจหายเหมือนกันเนาะแก
อืมจริงด้วยว่ะมันคิดอะไรของมันอยู่กันแน่วะ
ฉันเข้าใจความรู้สึกมันนะเว้ย แกไม่เคยมีความรักอะแกไม่รู้หรอกว่าการที่โดนคนรักหักหลังอะมันรู้สึกยังไง
แต่ฉันว่ามันก็เกินไปหน่อยนะทนทนเรียนอีกหน่อยก็ไม่ได้ อนาคตต้องมาจบที่ผู้ชายคนเดียวเหรอวะ
แกก็ดูตอนฉันกับไอเว็บดีกว่าจะหายเศร้าได้ก็ตั้งหลายวันแกก็เห็นอยู่
อืมมันก็จริงอะ
แต่ฉันไม่ถึงขั้นในทรายไง เสียดายเวลาแต่ยังว่าคนมันเห็นคนรักเก่าไม่ได้อะยิ่งอยู่โรงเรียนเดียวกันนะยิ่งไปกันใหญ่เลย
ช่างมันเถอะแก ไหนๆมันก็ตัดสินใจแล้วอะเราก็ควรเคารพการตัดสินใจของมันนะ
อืม
โอ๊ะ
เฮ้ย นี่เธอเป็นไรเปล่าอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
แน่ใจ
แน่ใจดิแค่นี้สบายมากแต่ก็ระบมนิดหน่อยอ่ะเฮ้ยเราสายแล้วขอตัวก่อนนะ
อืม เฮ้ยเราก็สายกันนี่หว่า ห้องไหนนะ307 307ห้องนี้ อ๋อ306นี่แหละ
อ้าวนาย
นี่เธอ
นี่นายก็เรียนห้องนี้เหรอ
ก็ห้องนี้มันห้อง R306 นี่
อ๋อโอเค
สวัสดีวันเปิดเทอมวันแรก
เนี่ยขออนุญาตเข้าห้องครับ
นี่พวกเธอสองคน มาสายตั้งแต่วันแรกเลยนะ
ขอโทษครับ
เชิญ
มาสายจนได้นะ
ก็เราบอกให้แกโทรปลุกแกให้โทรไหม
แหกตาดูโทรศัพท์ก่อนไหมว่าโทรไปกี่สายอะ
อุ้ย
เฟซก็โทรไลน์ก็โทร
ก็เราปิดเสียงไว้อ่ะแล้วเมื่อเช้ารีบด้วยก็เลยลืมดูไง
ใช่ดิสายเราไม่สำคัญแล้วนี่
โอ้ยงอนเลยนะเดี๋ยวเราเลี้ยงน้ำไถ่โทษโอเคป่ะ
ไม่ต้องเลย
โอ้แกอย่าดึงดราม่าดิก็เมื่อคืนเรานอนดึกไปหน่อยอ่ะติดซีรีส์อยู่
ปรับปรุงตัวได้แล้วปวชนะไม่ใช่มต้นนะ
นี่แกเป็นเพื่อนหรือแกเป็นพ่อฉันแน่เนี่ย
ก็จริงวะล่ะถ้าไม่ดุไม่ด่าสงสัยนอนไม่หลับมั้ง
เออโอเคที่หลังจะไม่มาสายแล้วก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ติดว่าดูซีรีส์เพลินเกินไปอ่ะนะ
แน่
อรรถรสไหม
พูดแล้วนะว่าจะเลี้ยงน้ำอ่ะ
โอเคคำไหนคำนั้นอยู่แหละ
โอเค
เป็นได้อย่างอ้ายมานั่งอยู่นี่คนเดียว
อย่างมาแปลงหน้าจะอ่านอ้าย
มันมีอย่างหรอกอ้ายกับแค่คิดได้อย่างไปเรื่อย
หรือว่าอ้ายยังบ่เลิกกึดเติงหาปี้ตาย
จะไปกึดนักเลยอ้ายเรื่องมันก็เมินละกึดไปมันก็บ่ได้อย่างขึ้นมาหรอกอ้าย
อ้ายยังมีน้องสองคนอยู่ข้างๆนะอ้าย
ขอบใจมากเนอะบาล่าเดี๋ยวอ้ายมาไปซ้ออย่างกินตังลุ่มก่อน
ครับอ้าย
ครับ
โหโทรศัพท์ใหม่กับอ้าย
แม่นถอยมาตะวา
ซื้อเองกับอ้าย
แม่นคิงนี่ก็ถามแปลก
ๆก็เดี๋ยวนี้หันรวยผิดหูผิดตาเนาะงานกับบ่หันยะ
ๆรวยไอ้หยังคิงก็อู้ไปเรื่อยอ้ายก็เก็บเงินเอาแล่
อ๋อ
ไงเพื่อนเปิดเทอมวันแรกก็นั่งหน้าหงอยเลยเป็นไรเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกแค่ไม่ได้คิดเยอะนิดหน่อยวะ
เรื่องอะไรวะ
หลายๆเรื่องวะ
มีอะไรบอกกูได้นะเว้ย
ขอบใจมาก
เชี่ยกูว่าแล้วลืมอะไร
ลืมอะไรวะ
ลืมซื้อน้ำ เอาอะไรเปล่า ครีมเอาอะไรเปล่า
ไม่เอาอ่ะเรากินมา
เฮ้ยบอลไปซื้อน้ำเพื่อนกูหน่อยดิ
โอเคได้
เออครีม ปิดเทอมเป็นไงบ้างอะ
ก็เรื่อยๆอ่ะ ปิดเทอมแล้วก็หางานทำ แล้วแกเป็นไงบ้าง
เราก็กลับไปเคลียร์เรื่องน้องชายที่เชียงใหม่อ่ะแล้วก็เรื่องเซ็งร้านด้วย
เอ้าทำไมอ่ะเสียดาย
พักหลังมันไม่มีคนดูแลร้านอ่ะ และอีกอย่างลูกค้าก็ไม่ค่อยเข้าด้วย
เออเสียดายอ่ะ แล้วเรื่องแกกับทรายเป็นไงบ้าง
ทรายย้ายที่เรียนอ่ะ แถมยังบล็อกทุกอย่างของเราหมดเลยทั้งเฟซทั้งไลน์ แถมยังเปลี่ยนเบอร์อีกด้วย เราคงเลวมากเลยทีนะ เออครีม เราขอโทษแกด้วยนะ
ขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ
ที่ทำให้แกลำบากใจเรื่องเรากับทรายอ่ะ
เฮ้ยไม่เลยเราโอเคเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นี่นะ
ไปเหยน็อตกูเหม็นสาบพวกเกาหลีแถวนี้ว่ะ
พี่น้องดีพี่
เฮ้ยวันนี้กูพาเด็กใหม่มาแนะนำว่ะ
นี่มันในคนที่อยู่ในหน้าเกาหลีอันนี้
เมื่อก่อนใช่แต่ตอนนี้ไม่
ทำไมวะ
เออเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังกูไม่ชอบพวกนกสองหัว
มึงจะมาอยู่กลุ่มกูว่างั้นกลุ่มกูไม่ใช่ว่าใครจะมาเข้าได้นะเว้ย
มึงจะให้กูทำอะไรว่ามาหลังจากที่กูโดนเด็กเทคนิคกระทืบวันนั้นอ่ะตอนนี้กูได้หมดอ่ะ
เช้าลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้า
มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวเหรอจ๊ะ
นั่งดูอะไรไปเรื่อยๆยังอ่ะ
กินอะไรยัง เมื่อกี้เราแอบได้ยินนายร้องเพลงร้องเพลงเพราะนะเนี่ย
เปล่าหรอกร้องคำๆเฉย
อ๋อไม่ไปประกวดเดอะไวท์อะ
ๆไม่เอาอ่ะกดดัน
เออเราชื่ออ้อมนะส่วนเนี้ยแม็กเพื่อนสนิทเราจบมาจากที่เดียวกันอะ
สวัสดี
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เราชื่อเมฆนะเราดอกมาจากหนองแขมอ่ะ
อ้าวงี้นายก็เป็นพี่เราปีนึงอ่ะดิ
เฮ้ยเป็นแค่พี่ปีเดียวเองนั่นเรียกพี่ก็ได้
โอเค
เออเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำอ่ะเอาอะไรไหม
ไม่เป็นไรเราซื้อมาแล้ว
นายอ่ะ
ไม่เป็นไรเราซื้อมาแล้ว
โอเค
แก
ฮะ
เราว่าแม่เขาน่ารักดีเนาะดูติดติดดีอ่ะสุขุมดีเนาะ
แต่เราว่าเราหล่อกว่านิดนึงนะ
จ้าโฮเดอะทอยลาลาลอยลอยมาเล่นทุกวันเลยนะคะ เออแกวันนี้แกว่างปะ
ก็ว่างนะ
พาเราไปซื้อเสื้อผ้าที่บิ๊กซีหน่อยดีไม่มีจะใส่แล้วเนี่ย
เพิ่งซื้อไปก่อนเปิดเทอมไม่ใช่เหรอ
วันก่อนเราเห็นมันเปิดท้ายมันสวยดีนะเป็นเพื่อนเราหน่อยนะ
โอ้เงินเก็บไว้บ้างก็ได้นะ
นะเราซื้อแค่2ตัวเองและอีกอย่างเราไม่ได้เอาเงินแกมาซื้อซะหน่อยนะ
โอ้ครั้งที่แล้วก็พูดแบบนี้นะ
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายจริงๆนะ
โอเคโอเคก็ได้
เย่เดี๋ยวเราเลี้ยงข้าวโอเคปะ
พูดเองนะ
โอเคพูดแล้วเมื่อคืนคำค่ะ
เฮ้ยสับสวยดีดีกว่าขอได้ปะวะ
เอออะไรกูไม่ให้
ให้หรือให้ดูน้ำตาวะ
ดีมากกูจะไม่เสียแรงเหนื่อยน็อตไปเถอะ อ่ะเนี่ยช็อปเด็กเทคนิคที่มึงให้กูไปเอามา
โหยพี่แม่งโคตรเจ๋งแล้วว่ะพี่ไปตบมาเนี่ยวะพี่
แถวหน้าวิไลแม่ง
โหพี่แม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
พอใจยัง
ก็ใช้ได้
สวัสดีครับ ตั้งวงแต่หัววันเลยเหรอเนี่ย ตัวเองเขาขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ
ได้ดิ
ไม้เราตกลงกันว่ายังไง
ชอบเขาไม่ได้เป็นคนไปตบมานะ
แล้วที่เห็นมันคืออะไร
มันมีน้องเข้ากลุ่มมาใหม่ไงรุ่นพี่เขาสั่งให้ทำถ้าเขาไม่ทำอ่ะก็โดนรุ่นพี่ซ้อมอ่ะ
มันมีวิธีรับเข้ากลุ่มที่สร้างสรรค์มากกว่านี้ปะ
ตัวเองเข้าใจเขาหน่อยดิเขาเป็นหัวหน้าคณะจะให้ไปทำอะไรมุ้งมิ้งได้ไงรุ่นพี่ก็ด่าตายดิ
แค่นี้ชาวบ้านเขาก็มองเราไม่ดีแล้วปะ ทำอะไรที่คนปกติก็ทำกันหน่อยเถอะพาน้องๆทำจิตอาสาก็ได้ถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิดใหม่อ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น
ตัวเองอย่างนี้เง่าไปหน่อยนะถ้าเราไม่ทำเขาอ่ะเขาทำเราอยู่ดีอ่ะ
ก็เขาอยากให้ตัวเองเปลี่ยนความคิดอยู่นี่ไง
โอเคเขายอมตัวเองก็ได้แต่ถ้าพวกมันมาทำอะไรน้องๆเรา เราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ
ประชาสัมพันธ์นะคะลูกศิษย์ที่รักทุกคนนะคะ ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากทางวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูนะคะ เนื่องจากอีก2 เดือนเราก็จะมีการแต่งตั้งนายกอวท.ประจำวิทยาลัยของเรานะคะโดยเป็นการรวมทั้งช่างอุตสาหกรรมและบริหารธุรกิจเข้าด้วยกันนะคะกลุ่มนักศึกษาคนไหน
นี่พวกแกสนใจลงเลือกตั้งนายกอวทกันปะ
แล้วไออวทนี่คืออะไรวะ
โอ๊ยมันก็เหมือนลงเลือกตั้งประธานนักเรียนนั่นแหละ
ไม่เอาอ่ะแค่นี้งานก็เยอะจะแย่อยู่แล้ว
เออใช่ใช่แค่นี้จะไม่มีเวลาแล้วจะหาภาระใส่ตัวทำไมวะ
เอ้าแล้วพวกแกไม่อยากมีส่วนร่วมให้กับวิทยาลัยเหรอวะ
แต่เราว่ามันก็ดีนะ ถ้าเป็นเราเราก็อยากให้ฝั่งช่างมีกิจกรรมมากขึ้น เหมือนฝั่งพาณิชย์อะ
เออเนี่ยเห็นไหมซันอะพูดถูก
มันจะดีเหรอพี่
พี่ว่ามันก็ดีนะ ลองดูมันจะตั้งวะล่ะ
เอาหน้าบอลแดนช่วยกันนะถือว่าช่วยวิทยาลัย
เออก็ได้ลองดู
โอเค
เอองั้นเดี๋ยวหากระดาษมาจดชื่อก่อนว่าแต่พาณิชย์เราจะเอาใครดีอะ
หาพวกหนูเนี่ยนะพี่
เอาคนอื่นไม่ได้เหรอพี่ซันพวกหนูยิ่งงงๆกันอยู่ด้วยเดี๋ยวเป็นภาระทีมเปล่าๆนะ
เอาหน้าเข้าทีมโคโคก็พอเดี๋ยวส่วนเรื่องอื่นอ่ะค่อยว่านทีหลังก็ได้
อืมใช่เดี๋ยวนโยบายช่วยกันคิดก็ได้
หน่านะ
เอาไงดีวะแก
ลองดูก็ได้แก
ไม่ดีกว่าพี่หนูไม่ค่อยว่าง
งั้นเอาหนูคนเดียวก็ได้ค่ะ
โอเคงั้นพี่ขอชื่อกับกลุ่มด้วยนะ
ณัฐพรโพทองกลุ่ม A21
อ้อมแล้วว่าเราลงเลือกตั้งกันเถอะ
ไม่เอาอ่ะแค่ตอนม.3ก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
เอ้าทำไมอ่ะอาจารย์ก็บอกว่าแกทำดีนี่
ไม่เอาอ่ะนี่เราเพิ่งเปิดเทอมไม่กี่วันเองนะยังไม่รู้จักใครเลยและอีกอย่างในทีมต้องมีเด็กช่างด้วยไม่ใช่ไง
เอ้าก็เพื่อนเก่าเราไงอยู่ฝั่งช่างตั้งเยอะ
โหยพวกนั้นไม่เอาหายหรอกแกก็รู้ขนาดสารวัตรนักเรียนอ่ะยังมาสายเลย
คิม เดี๋ยวพี่มานะ นี่ เออน้องๆเด็กใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
พอดีพี่กำลังหาทีมเลือกตั้งอยู่อ่ะพอดีพี่ได้ยินน้องๆคุยกันว่าจะลงสมัครเลือกตั้ง พอดีทีมพี่ยังไม่เต็มน้องสนใจไหม
สนใจเลยพี่ผมแนะนำเลยพี่เพื่อนผมประธานนักเรียนเก่า
อีแม็ก
จริงเหรอครับ
จริงครับ
งั้นก็ดีเลย สนใจไหมอ่ะทีมพี่ยังไม่เต็มเลย
เอาเลยเดี๋ยวเราลงด้วย
ไม่ถงไม่ถามสุภาพฉันซักคำ
เธอหน้าแกทำได้
โอเคค่ะพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูจดชื่อนามสกุลแล้วก็กลุ่มให้พี่หน่อยนะ ครบยังคิม
ขาดอีกคนนึงอ่ะ
มองหน้าเราทำไมหน้าเรามีอะไรติดเหรอ
พี่คะลงชื่อเพื่อนหนูด้วยนะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
ลงชื่อเลือกตั้งไง
ไม่เอาไม่ลง
เถิดหน้าพวกเราก็ลง
โอ้ไม่ต้องไปถามสุขภาพสักคำ
เพื่อนน่ะแกพวกเราก็ลง
โอเคครับงั้นครบพอดีเดี๋ยวยังไงหลังเลิกเรียนมาประชุมกันที่ใต้ตึกนี้นะ มาพูดกันว่าจะเอานโยบายอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวจะได้เขียนใบสมัครให้อาจารย์เลย โอเคงั้น น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อบ๊อบทำทรงงามครับห้อง A17 ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้
โหไม่ปรึกษากันเลย
คำนี้ต้องพูดกับอีแม็กมากกว่าปะ
เอ้าเราผิดอะไรอ่ะ
ไม่ถงไม่ถามสุขภาพฉันซักคำ
โอเคครับที่เรานัดกันมาประชุมกันในวันนี้ก็จะพูดถึงกิจกรรมที่มีในเดือนหน้านะ พี่ขอแนะนำตัวก่อนละกันพี่ชื่อซัน ส่วนนี่ครีมเคิร์ก มะปางปวช.2บัญชี ทุกคนแล้วนี่น้องอ้อมนะครับน้องแม็กแล้วก็น้องเมฆ
โอเคงั้นเราจะมาเริ่มนโยบายกันเลยนะมีใครจะเสนออะไรเปล่า
ข้าว่าเราน่าจะให้ฝั่งช่างมีส่วนร่วมกับฝั่งพาณิชย์มากขึ้นนะ เหมือนที่เองพูดไว้เมื่อเช้าอ่ะ
ใช่พี่เวลามีกิจกรรมอะไรอ่ะฝั่งช่างไม่ค่อยมีส่วนร่วมเลย
งั้น นโยบายข้อแรกก็จัดหากิจกรรมสร้างสรรค์ให้ฝั่งช่างได้มีส่วนร่วมมากขึ้นแล้วกัน โอเคแล้วมีใครจะเสนออะไรปะ
หนูอยากเสนอเรื่องคอนเสิร์ตอะพี่
ยังไงอะหนู ยังไงอะ
ผมว่าแค่เรียนมันก็เครียดมากพออยู่แล้วถ้ามีคอนเสิร์ตนี่จะได้นะครับ
ก็เหมือนกับกิจกรรมเปิดโลกดนตรีไงพี่ที่โรงเรียนเก่าหนูก็จัดนะหนูว่ามันก็ work ดีนะพี่
แล้วอาจารย์จะโอเคเหรอซันยิ่งมีเด็กช่างเลยอะมันจะไม่ตีกันเหรอ
เฮ้ยแต่เราว่าก็โอเคเลยนะเพราะว่าตัดเรื่องของมึนเมาไปได้เลยอะเพราะนี่มันในโรงเรียนเราเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วและอีกอย่างถ้าให้ครูพัฒนาวินัยมาช่วยเราว่าก็โอเคเลยนะ
อืมงั้นเอางั้นก็ได้
โอเคงั้นนโยบายข้อ2ก็ จัดกิจกรรมของดนตรี โอเค แล้วมีใครจะเสนออะไรอีกไหม โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกลับบ้านได้เลย
หนูกลับบ้านแล้วนะคะพี่ซัน
โอเคจ้ะ เราไปเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับกลับบ้านดีอ่ะ ถึงแล้วไงทักบอกพี่ด้วย
นี่ซันแกทำอะไรอ่ะ
เปล่าไม่ได้ทำอะไรเลย
อย่าบอกนะว่าแกแอบถ่ายรูปฉันอะ
ไม่ได้ถ่าย
โกหกอีซันอีเลวเอามานี่เลยนะแกลบ
ลบ ลบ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 จ้ะโอเคโอเคลบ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 แล้วเนี่ย
แล้วนี่คนอื่นไปไหนหมดเนี่ย
แหมคนอื่นเขากลับบ้านกลับช่องไปหมดแล้วดิ
เอาใช่เหรอ
ก็เอออย่างนี้ไปอดหลับอดนอนที่ไหนมาเนี่ย
แหมแกพูดซะขนาดนั้นยาวมากลิงยังหลับเลย
เหรอ ไปล้างหน้าล้างตาไปเดี๋ยวเราส่งที่บ้าน
โอเคโอเค แกลบเลยนะตายนะแกนะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะลบ
เชิญครับผม
ลบเดี๋ยวนี้
ไม่คิดจะทักกันหน่อยเหรอ
ไม่อะเราไม่อยากคุยกับคนเห็นแก่ตัว
เห็นปะสุดท้ายเธอก็เลือกเชื่อคนอื่นอะ
นี่อย่ามาขุดอดีตได้ปะ เลิกกันแล้วก็คือเลิกดิหลักฐานมันก็เห็นอยู่ตามตาว่าเธอนอกใจเรา
แต่เราไม่ทำอะไรกันจริงๆนะ
หยุดพูดได้ปะขี้เกียจฟังเหี้ยยังไงมันก็คือเหี้ยอยู่ในค่ำอะ
เฮ้ยฟังเราก่อนดิ
ไม่หลบไป
ไม่หลบ โอ้ย
เลิกยุ่งกับชีวิตเราสักทีต่างคนต่างอยู่หวังว่าจะฟังภาษาคนรู้เรื่องนะเว้ย
ไอ้เว้ยมึงเป็นอะไรวะ กูเห็นมึงหน้าบูดตั้งแต่เช้าละ
กูง้อแฟนเก่าไม่สำเร็จว่ะ เบมอน
อ่ะ น้ำเต้าหู้ไม่ใส่เครื่องหวานน้อย แล้วก็ปาท่องโก๋เจ้าประจำหน้าตลาดได้แล้วครับ
โอ้ยขอบใจนะกำลังอยากกินอยู่พอดีเลยอ่ะ
อีแพรดูคู่รักน้ำเต้าหู้ดิ ซื้อมาให้กินทุกวันเลยอ่ะ
แหมอีออีแพรนี่เพื่อนกันไหมคิดอะไรมากเนี่ย
เออ แล้วสเปคผู้ชายที่แกชอบเนี่ย เป็นแบบไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่านานแค่ไหน ที่ฉันต้องทนกับทุกสิ่ง ปิดบังความจริงในใจทุกๆอย่าง ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมต้องฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม